ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชวนท่านเข้ากลุ่มมานานก็ยังไม่ได้คุยกัน วันนี้เป็นวันจันทร์ก็เลยเป็น Monday Meeting แล้วกัน ผมชื่อลุงเล็กครับ เป็นข้าราชการที่ ปลดเกษียณแล้วครับ ก็เข้าร่วมกับมูมอลก็เพราะว่าต้องการถ่ายทอดความรู้ วิธีการทำตลาดออนไลน์อย่างถูกต้อง ผมมีมุกตลกที่ อดีตที่เคยใช้ได้ แต่เดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ คุณไปกินก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้อร่อย แล้วชวนเพื่อนให้ไปกิน คุณได้ค่าแนะนำไหม ในอดีตผู้เล่าก็จะบอกว่าไม่ได้ ครับ แล้วก็เล่าต่อว่า คุณต้องสมัครสมาชิกกับบริษัท XYZ ซื้ออาหารเสริมหรือ เครื่องสำอางไปใช้ แล้วก็จะมีรายได้ตามแผนผลตอบแทนของบริษัท แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเป็นร้านที่ เข้าร่วมกับมูมอล คุณเป็นสมาชิกของมูมอลและก็เป็นเพเซอร์ ซึ่งมีลิงก์แนะนำ คุณไปแนะนำเพื่อนให้เป็นสมาชิกมูมอลเหมือนกัน เพื่อนก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ได้ส่วนลดกลับคืนทันที 20% ของ MP คุณเป็นผู้แนะนำก็เกิดรายได้ด้วย ตอนนี้มูมอลเปิดโอกาสให้ร้านค้าเข้าร่วม ถ้าร้านนั้นขึ้นแอปก็จะ มีคนมองเห็น 100,000 คน ซึ่งก็คือ ลูกค้าธรรมดาของมูมอลในขณะนี้นะครับ ร้านค้าที่จะเข้าร่วมเป็นเพเซอร์เนี่ยก็ จะต้อง เป็นเพเซอร์ก่อน เป็นเพเซอร์แล้วก็จะมีลิงก์แนะนำที่ เปลี่ยนลิงก์เป็น QR code อย่างนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะได้เป็น QR code แบบนี้นะครับ ครับ เมื่อลูกค้าสแกน QR code กรอกเบอร์โทร และก็ยืนยัน OTP เขาก็จะเป็น ลูกค้าของคุณตลอดชีวิต ลูกค้ามากินอาหารที่ร้านของคุณ เขาก็จะ ได้ส่วนลด 20% ของ MP เขาก็อยากจะมาทานเรื่อยๆ คุณเองก็ได้รับ 80% ของ MP นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าร้านของคุณขายข้าวมันไก่ แต่ ร้านข้างๆขายกาแฟและเอาร้านเข้าร่วมกับมูมอลเหมือนกัน ลูกค้าคุณไปกินกาแฟร้านนั้น คุณก็เกิดรายได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ ยกมาเมื่อกี้เนี่ยก็เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ว่า ในโลกแห่งความเป็นจริง ในโลกไหนนะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริง ร้านอาหารที่เข้าร่วมกับมูมอลแล้วเนี่ยก็จะมี ร้านอาหารสีฟ้านะครับ แล้วก็ ครัวแม่ศรีเรือน แล้วก็ถ้าเป็นกาแฟก็ ร้านกาแฟเมสโซ่ พิซซ่าฮัทก็เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ มูมอลเปิดโอกาสให้ร้านค้า เข้าร่วมกับมูมอลได้ ผมเองก็กำลัง หาร้านค้าเข้าร่วมกับมูมอลโดยทำโบชัวไว้นะครับ ในโบชัวนี้ มุมสุดเนี่ยก็จะคือ QR code ของวิดีโอว่า วิธีการเข้าร่วมกับมูมอลเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น ไลน์ OA ให้ลูกค้ากดตัวเลขแล้วก็ ถ้าเขาอยากจะทราบข้อมูลอะไรก็ กดตัวเลขตามที่เรา ตั้งไว้และก็ระบุไว้ ถ้าใครอยากจะทราบวิธีสร้าง ไลน์ OA เนี่ย ผมก็จะส่งลิงก์เข้ากลุ่ม LINE หรือ วางลิงก์ไว้ที่ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับ โบชัวนี้ก็จะ ไว้ ใช้ทำตลาดออฟไลน์โดย ส่งไปให้ ร้านค้าต่างๆนะครับ หรือว่า เดินไปแจกเองนะครับ การมี Passive Income หรือรายได้แบบไหลมา ถ้าเกิดจากการบอกต่อให้ผู้อื่นใช้สินค้าเนี่ย สินค้านั้นก็จะต้องเป็นความต้องการที่แท้จริงและใช้แล้วหมดไป สิ่งนี้มีอยู่ที่มูมอล รีบสมัครเข้ามาเป็นเจ้าของระบบนี้นะครับ ความลังเลใจเป็นบ่อกเกิดแห่งความไม่แน่นอน ผลสะท้อนคือความผิดหวัง สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวสุดหรู นิ้วโป้งอย่าเลื่อนหยุด กดคลิกเข้ามาดู ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ